ไม่พูดห้าขวบห้าเดือนยังไม่พูดส่งเสียงมาก แต่ว่าไอ้คำว่าไม่พูดเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วคือไม่พูดนานๆหลุดหลุดมาสักคำหนึ่งอะไรบ้างครับป๊าป๊าเนี่ยนานๆหลุดป๊าป๊าคำเดียวครับเนี่ยแทบแทบจะเรียกว่าได้ยินแค่คำเดียวเลย ซึ่งถือว่าไม่พูดกันละกันนะครับ แต่ว่าส่งเสียงส่งเสียงเยอะอยู่ครับนะส่งเสียงต่อเนื่องกันยาวๆได้ แต่ว่ายังไม่เป็นภาษาการ์ตูนนะครับถ้าเป็นภาษาการ์ตูนนี่คือแบบส่งเสียงเหมือนพูดเป็นประโยคเลย แต่ว่าฟังไม่ออกว่าพูดว่าอะไรนะครับ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ได้แต่ส่งเสียงเยอะขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ภาษาที่พูดเนี่ยไม่เป็นคำนะครับ แล้วก็ถึงเป็นคำที่ฟังได้บ้างก็นั้นนะหลุดป๊าป๊าเข้ามาคำหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้องจะนอนดึกยุกยิกนะครับ แล้วก็ทานยา Risperidone เนี่ยหนึ่งซีซีเช้าเย็นเลยนะครับ แล้วก็มีกระโดดไปเขย่งเท้ามีกระตุ้นตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ เรียนโรงเรียนการศึกษาพิเศษเนี่ยเรียนได้ครับ น้อง ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองครับ ถ้าไปบังคับว่าเธอต้องทำอย่างนี้ทำกิจกรรมแบบคนอื่นเนี่ยน้องไม่ทำนะซึ่งครูก็จะไม่ฝืนครับครูโรงเรียนการศึกษาพิเศษก็ดูเป็นเป็นรายๆไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ก็สามารถทำให้น้องเนี่ย ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะก็คือดีขึ้นได้บ้างนะครับนะแต่ว่าจนแล้วจนรอดเรื่องพูดยังไม่ได้เลยนะ น้องเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด มารักษากับผมเนี่ยทุกอาทิตย์อย่างที่ผมเคยวางแผนเอาไว้ในการรักษาตามมาตรฐานที่วางไว้ว่ารักษาแบบนี้แล้ว alert จะไม่มากนักในการรักษานี่ก็ปรากฏว่ามาไม่ได้ มาไม่ได้ทำไงครับ ผมมีวิธีครับ วิธีที่ผมจะรักษาก็คือออกแบบใหม่ในการรักษาเฉพาะของน้อง ให้สามารถที่จะ สองสัปดาห์มาหนึ่งครั้ง ก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมาแค่สองครั้ง มาแค่สองรอบครับ แต่รอบหนึ่งเนี่ยนะผมก็ถามว่า คุณแม่จะพาน้องมาพักกี่คืน จะอยู่ในกรุงเทพได้เนี่ย สองวันไหมเนี่ยสองวันที่จะสามารถมาทำการรักษาติดกันวันละครั้งสองวันติดกันไหม ถ้าได้ดีเลยครับแต่ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าว่ามาสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเดือนนี้มาสองครั้ง แต่ไอ้ที่สองครั้งนั้นเนี่ยเรารักษากันสองรอบครับนะก็คือสองวันติดกัน